ป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญพศค่ะเหรียญ10 บาทหมุนเวียนนะคะเหรียญที่เป็นสตังค์ทอนนะคะโอเคมาเริ่มต้นมาดูกันว่ามีเหรียญอะไรบ้าง ขออภัยค่ะเทเลยเนาะอ่ะล่วงแล้วก็เทเลย เหรียญ10 บาทสตังค์ทอนรับตังค์ทอนมาดูเพียงพศเท่านั้นจริงๆค่ะเหรียญ10 บาทสตังค์ทอนพศ2534เนี่ยค่ะ เขาเขียนเลย34เหรียญ10 บาทปี2534รับซื้อเหรียญละ20 บาท เนี่ยค่ะเหรียญ10 บาทสตังค์ทอนที่เป็นรับซื้อนะคะ31 41 42 43 34ตามนี้เลยค่ะชัดเจน รับอะไรเท่าไหร่ป้านาถบอกชัดเจนที่สุดนะคะแต่บางครั้งป้านาถสื่อสารออกไปนะคะป้านาถคิดว่าป้านาถพูด ชัดแล้วเข้าใจแล้วแต่ปรากฏว่าที่สื่อสารออกไปทำให้บางคนเข้าใจผิด อันนี้ต้องขออภัยจริงๆค่ะมีค่ะมีเยอะเลยเข้าใจผิด หลายหลายหลายอย่างอยู่ค่ะอย่างที่ป้านาถบอกว่ารับซื้อสตังค์ทอนดูเพียงพศ เท่านั้นใช่ไหมคะดูเพียงพศเท่านั้นป้านาถให้ดูพศอะค่ะเขาเข้าใจว่าป้านาถรับทุกพศ รับทุกพศรับทุกเหรียญนะคะเหรียญสตังค์ทอนทุกเหรียญป้านาถบอกถ้ารับทุกเหรียญป้านาถจะให้ดูทำไมล่ะพศนะก็ไม่ต้องดูก็คือ นะ ป้านาถ ก็ไม่เข้าใจว่าป้านาถพูดแบบนี้แล้วเขาไม่เข้าใจนี่ป้านาถพูดผิด ยังไงทำไมเขาถึงได้เข้าใจไปแบบนั้น เหรียญ10 บาทสตังค์ทอนรับตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเท่านั้นถ้าเจอพศ2534ส่งขายไปหน้าได้เลยเหรียญละ20 บาทป้านาถก็จะพูดประมาณนี้นะคะแต่เขาเข้าใจคำว่า รับสตังค์ทอนมาดูเพียงพศ ดูเพียงพศ เขาเข้าใจว่าทุกพศ ป้านาถก็มานึกถ้าบอกว่าทุกพศแล้วจะให้ดูทำไมละพศ ก็ไม่ต้องไปดูสิพศก็ส่งมาก็ขายได้หมดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเอาเป็นไม่เป็นไรก็พยายามพูดใหม่พยายามสื่อสารให้เข้าใจที่สุดแล้วกันเนาะจะได้ไม่คลาดเคลื่อนจะได้ไม่เข้าใจผิด พยายามพูดให้ชัดเจนเหรียญ10 บาทปี2543รับซื้อเหรียญละ15 บาท10 บาทปี2534รับซื้อเหรียญละ20 บาท43 15 บาท34 20 บาทนะคะส่วนเหรียญวาระ10 บาท2สีอันนี้ปกติแล้วไม่ได้รับซื้อค่ะไม่ได้เป็นราคารับซื้อนะคะเป็นแลกเท่านั้นแลกเท่านั้นเหรียญคือเขาเก็บไว้เขาเสียดายอะค่ะเขาจะเอาไปใช้ป้านาบอกว่าไปใช้ได้ปกติเลยไม่ต้องส่งมาเขาเสียดายเขาเสียดายความที่เป็นเหรียญเหมือนกับป้านาถอะ เหรียญรัชกาลที่9อะเนาะเราจะเสียดายเราจะไม่กล้าเอาไปใช้กลัวเขาเอาไปหลอมถ้าเราไปใช้ใช่ไหมคะวนคืนกรมเดี๋ยวกรมเอาไปหลอมเราก็จะเสียดายก็จะประมาณนี้เหมือนกันความรู้สึกเดียวกันค่ะ